สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับลุงยงเนาะครับ ฝากความคิดฮอดถึงไปหา เอฟ ซี และท่านผู้ชมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลุงนงยุงลุงยงสิมาอั่นปล่อยนกเนาะครับเนาะพี่น้อง สิมาปล่อยนกได้นกเข็บแค่มาพี่น้องนกเป็ดเข็บแค่ ไปเขาจันเขาพี่น้องไปเขาจัน ดักปลาห่างปลาเขาเนาะ ลุงยงไปพ่อเนาะพี่น้องลุงยงไปพ่อลุงยงก็สิมาปล่อย ลงน้ำเนาะพี่น้อง มาปล่อยลงน้ำ บ่มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาปล่อยนก นกเป็ดนกเข็บแค่เนาะลุงยงเลย อยู่หันน้ำมันขอดพี่น้องน้ำมันขอด ลุงยงก็เลย ยามออกเนาะพี่น้องยามมาก็เลยเขาจันเพิ่นเลยสิมาปล่อย ปล่อยลงหนองน้ำเนาะครับพี่น้องหันน้ำน้อยๆเนาะไป ไปเด้อพี่น้อง ไปหาอยากให้กินเด้อ เดี๋ยวพี่น้องนกเป็ดนกเข็บแค่นะพี่น้องเนาะทางบ้านลุงยงเออนกเข็บแค่ พี่น้องไปเดี๋ยวพี่น้องลอยไปเดี๋ยว เขาจันโดนเหรอพี่น้อง จ้อยบ่ได้เลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยลอยไปแล้วคุณ ลุงยง ขยายกล้องให้เบิ่งพี่น้อง นกเข็บแค่ก็หายากเลยครับ บ่ใครอั่น ทางบ้านน้องยงก็บ่ใครมีปานใดเนาะครับเนาะ คลิปเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ลุงยงว่าปล่อยนกเข็บแค่ครับมื้อนี้ ถือจันเพิ่นพี่น้องถือจันตั้งถึงผู้ ผู้ใส่จันไว้ก็บ่พยายามจักเทียเนาะพี่น้องเนาะ เจอนกจ้อยลุงยงก็เห็นก็เลยเอาอันมาปล่อย นกมันก็อยู่น้อยๆอันน้ำอยู่น้อยพี่น้องโอ้โหผิด ก็มีน้ำน้อยๆพี่น้อง น้องน้อยๆ ไปเดี๋ยวพี่น้องพูนไปเดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย ไปแล้ว เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กน้อยเนาะครับเนาะ อันนุยงมาปล่อยนกเข็บแค่เนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าจังคอยเบิ่ง คลิปลุงยงไว้นะครับเนาะพูนไปไกลแล้วพี่น้องกลางหนองแล้วครับพูน ไกลเด้อพี่น้องผมว่าแม่น ว่าแม่นอัน ไปแล้วคุณ คือว่าบินว่าพี่น้องนกกันว่ามีแห้งบินเนาะครับเนาะเอาปล่อยไปให้อยากให้กินเด้อไป เอาครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง